เหนื่อยไหมกับชีวิต บางจังหวะกับบางเรื่องราว ก็เหมือนบทเรียนที่ต้องสอบให้ผ่าน แม้ว่าจะต้องยากสักแค่ไหน แต่จำเป็นต้องผ่านมันไปให้ได้ อาจจะสงสัยอยู่บ้าง ว่าทำไมต้องพบเจอกับเรื่องเหล่านี้ แต่เราต้องเชื่อก่อนว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างล้วนมีเหตุและผลของมัน ในเมื่อต้องเจอก็คือต้องเจอ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ต้องผ่านมันไปให้ได้ วางจิต วางใจอย่างไร ผ่านไปแบบไหนที่ไม่ต้องเจอกันอีก บางครั้งแม้จะผ่านมันไปได้ แต่ก็ยังจดจำในแบบแย่ๆ ยังรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจทุกครั้งที่นึกถึง เป็นบาดแผลในใจที่ติดอยู่ในความทรงจำ นั่นเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่า ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ผ่านไปได้ หากเข้าใจชีวิตได้อย่างแท้จริง จะต้องไม่มีสิ่งที่ค้างคาอยู่ในจิตใจ มองเห็นทุกอย่างเป็นเพียงประสบการณ์ของชีวิต ได้รู้จัก ได้เข้าใจ ยกระดับความรู้สึกดีๆให้ได้ อยู่กับความสุขและความสบายใจในชีวิต